เอาละครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็ได้ไปจัดแผนมาใหม่นะครับ ก็เป็นแผนที่แบบว่าเน้นเจาะตรงกลางนะครับ แล้วก็สามารถต่อบอลขึ้นไปด้วยนะครับ โดยการยืนของนักเตะก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ซึ่งผมก็ได้ไปลองเล่นมาหลายเกมแล้ว รู้สึกว่าเล่นง่ายมากแล้วก็เข้ามือด้วยนะครับสำหรับคนไหนที่ชอบเล่นหน้าคู่แล้วก็ต่อบอลนะครับ ก็สามารถลองจัดแผนนี้ไปเล่นได้นะครับ นี่ก็จะเป็นตำแหน่งของนักเตะนะครับ ตามเส้นนี้เลยนะครับที่ผมได้จัดมานะ ซึ่งแต่ละแผนนะครับผมไม่ได้การันตีนะครับว่าทุกคนจะเล่นแล้วมันจะเล่นดีนะครับ บางคนนะครับอาจจะลองไปเล่นแล้ว แต่ว่าไม่เข้ามือ อันนี้ก็ไม่ว่ากันนะ <laughs> อันนี้ผมก็อยากจะมารีวิวให้คุณผู้ชมดูนะครับ ส่วนแทคติกของโค้ชนะครับผมก็จะปรับ anchoring ให้กับลูกุลิตนะครับแล้วก็เอปาเป้นะแค่ 2 ตัวนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นแท็กติกสำหรับโค้ชของเรานะครับโอเคครับเดี๋ยวผมจะไปลองเล่นให้ดูนะครับว่าแผนนี้มันจะเป็นยังไงนะครับ ก็ขอฝากคนละหนึ่งไลค์กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมกันเลยครับผม let's go และนี่ก็จะเป็นทีมของคู่แข่งนะครับที่จะมาเจอเราในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นแผน 4-2-4 นะครับ แน่นอนครับผมเกมนี้เราจะต้องโดนเจาะริมเส้นอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าปีกของเขานะครับมีความอันตรายอยู่แล้วนะ <laughs> ดีที่ผมนี่เลือกใส่เป็น back defense มาทั้งสองฝั่งนะครับ หลังๆมานี้นะครับผมชอบเล่นเป็น back defense แล้วนะ เพราะว่าเราจะเน้นเกมรับนะครับ แล้วก็เน้นโต้กับแนวทางบอลยาวนะครับ ซึ่งผมก็เล่นเป็น long ball counter เนาะโอเคครับมาเดี๋ยวมาเจอแผนนี้เราบ้างนะว่าจะเป็นอย่างไรนะครับผม แต่ว่าตอนนี้คู่แข่งยังไม่พร้อมเลยนะครับ ทุกคน เดี๋ยวผมขอตัดไปตอนที่เราอยู่ในสนามนะครับ น่าจะรอกันนานนะมาครับ ตอนนี้เราก็เป็นฝ่ายตั้งรับลูกเขี่ยก่อนนะครับ เขาถ่ายบอลออกมาฝั่งซ้ายที่เนย์มา เนย์มาปาดเข้ามาข้างในติดปูโยครับผม เคลียร์ขึ้นไปก่อนโหม่งจังหวะนี้ก็ยังเป็นบอลของเขาอยู่นะครับ มาที่เนย์มาอีกครั้ง เนย์มาโอ้โหจังหวะนี้จ่ายมาก็ติดอีกแล้วนะครับ ย้อนครับ มีพื้นที่ลำเลียงบอลขึ้นมาเลยนะครับ โอ้ดูฝั่งเขานะครับ คนนี้น่าจะเล่นเป็นนะเนี่ย เขาไม่เข้าบอลแบบพลาดนะ ลงวิ่งถอยลงมาดักคุมพื้นที่ไว้นะครับ แต่เราถ่ายที่เนตเวดฝั่งที่เอบัปเป้ทำชิ่ง แล้วเอบัปเป้ติดแต่ว่าโอ้โหยังไม่ได้นะครับโอเคลียร์บอลขึ้นมา แล้วซาคาเรียโมงมาได้สวยครับ เอบัปเป้ลงมารับบอลรอเพื่อนนะครับผม จ่ายไปที่เนตเวด เนตเวดจะม้วนจ่ายเอบัปเป้อีกครั้งแต่ก็ยังไม่ผ่านนะครับผม แล้วเขาโตขึ้นมานะครับวินิซิอุสจูเนียร์จากที่เบลลิงแฮม เบลลิงแฮมตอกลูกนี้ก็ไม่ผ่านนะครับ แล้วยังมาได้อยู่นะครับเนย์มา <laughs> เนย์มาไม่วิ่งขึ้นข้างหน้า โอเคครับไป เราจะได้โอ้โหโต้กลับไม่ได้ แล้วเนตเวดขึ้นมาอีกครั้งนะครับผมไปที่ว่างย้อนครับรีบไปหน่อยครับจังหวะนี้โรดี้ครับผมออกมาที่โรเบโตคาร์ลอสที่เนย์มาเล่นกันอยู่นะครับ ฝั่งซ้ายทีมชาติบราซิลนะครับคาร์ลอสแล้วก็เนย์มาเล่นกันอยู่แล้วเนย์มาคืนโอ้โหจังหวะนี้ผมเสียเหลี่ยมเลย แล้วหักเข้ามาลูกนี้เบลลิงแฮมสวยครับมาดินี่นะครับเป็นคนดักไว้ได้เมื่อกี้เนตเวดโอ้โหไม่ถึงนะครับ มาแล้วครับผมจังหวะนี้เบลลิงแฮมเล่นกับจูเนียร์ลูกนี้ปูโยช่วยไว้ได้นะครับโอ้โหเขี่ยวมาได้ แล้วไปครับจังหวะนี้โตกลับได้เปล่าเนเวต แทงช่องนี้ ไม่ผ่านนะครับผม โอเคเรารู้สึกว่าจะรีบเกินไปนะเนี่ย เดี๋ยวต้องรอให้ชัวร์กว่านี้ก่อนนะครับ เฮ้ยโอเค ไป โยนครับเบิ้ลมา คิวลพาร์ต เฮ้ยเรียบร้อยแซงมาได้ครับผมอย่างนี้เสาสองเลย นี่ไงเรียบร้อยครับผมโอ้โห ดูฮะกุลิตคิโลพาร์ตอย่างสวยครับแล้วลูมิเก้ผมมีความเร็วด้วยไง แบบนี้ก็วัดละเม็ดชายไปเลยอ่ะโหวิ่งแซงมาได้ครับผม สวยครับขึ้นนำไปก่อนละ 1-0 หมดที่เนย์มาร์ปาดเข้ามาอีกครั้งนี่สูตรเดิมเหรอ ไปครับ ชานครับ อุ้ยโอ้โหเจอคามาวิงก้ากระแทก แล้วเบลลิงแฮม เฮ้ย อย่าโฟเดน โอ้โห นึกว่าเข้าไปแล้วลูกนี้ เจอโยกหลอกหลงเลยเมื่อกี้ ดีที่บอลไม่เข้ากรอบนะครับ เขาเริ่มมีจังหวะจะแจ้งขึ้นกว่าเดิมแล้วนะเนี่ยเราจะเสียประตูไม่ได้นะ เราจะต้องหาประตูเพิ่มขึ้นมานะครับเพื่อเป็นการตุงไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเขาตีขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเกมมันจะเปลี่ยนเลยนะ <laughs> โมเมนตัมเปลี่ยนเลยนะครับ เราดีด้าเปิดขึ้นมาลูกนี้ก็เปิดไม่ดีครับผม ลูมิเก้แทงลูกนี้ไม่ดีครับแล้วโรดี้ออกมาซ้ายที่เนย์มาร์ คือมาที่คามาวิงกาเบิร์นมาเบลลิงแฮมออกมาลูกนี้ก็ติดซาคาเรียครับผม ฟาบิซาก้าวนกลับมาแล้วจ่ายที่มาดินี่ คืนไปที่ฟาบิซาก้า นี่ได้ตัวแล้ว สวยไป หักมาเอบาเป้ เรียบร้อยครับผมโอ้โห 2-0 โอเคครับผมได้ประตูอีก1เม็ดนะครับก่อนจบครึ่งเวลาแรกนะ หวังว่าครึ่งเวลาหลังเราเนี่ยจะคลายความกดดันลงไปเยอะเลยนะครับ เป็นฝ่ายเขาที่ได้กดดันแล้วมาที่เนย์มาร์อีกครั้งนะครับผม จ่ายมาลูกนี้ไม่ถึงเบลลิงแฮม เคลียร์กันไปก่อนครับ กูลิตมงมาลูมิเก้ย้อนหลังครับ โอเคหมดเวลาครึ่งเวลาแรกไปครับผม เราก็เป็นฝ่ายขึ้นนำ 2-0 นะครับ ในรูปเกมนะครับมันก็สูสีนะครับเขาก็มีจังหวะบุกเราอยู่นะแต่ว่าเขาไม่สามารถจบสกอร์เราได้นะครับซึ่งเราก็มีโอกาสเยอะอยู่นะครับแต่ว่าจ่ายพลาดเยอะมากนะ อันนี้ต้องไปแก้ไขในครึ่งหลังนะครับพยายามอย่ารีบเกินไปรีบเกินก็เสียบอลง่ายนะครับ <laughs> โอเคครับมาเดี๋ยวมาลุยครึ่งหลังกันต่อนะครับ เดี๋ยวเราลองเล่นลูกเขี่ยกันบ้างนะครับ เอบาเป้ลูมิเก้จ่ายมาที่กูลิต ไม่ได้ว่ะ <laughs> ลูกเขี่ยไม่ได้ <laughs> ไม่มีตัวแบบพุ่งขึ้นไปแบบจ่าๆเลยอะ แล้วบอลอยู่ที่ โฟเดนแทงขึ้นมาลูกนี้ซาคาเรียอยู่ครับ โยนคับเบิลไป แต่เขากลางมา ต่อมากุลิต ใช้ลำตัวพิง เราโดนลุมลูกนี้เสียบอลไป แล้วเขาจ่ายมาก็ไม่ดีครับผม ซาคาเรีย จ่ายสั้นมาที่จานครับ ออกมาที่เนตเวดคืน ก็เบิ้ลไปเบิ้ลเข้ามา ไปที่เป้อีกครั้งเลี้ยงมาที่ว่าง คุยได้อยู่ fake shot เฮ้ยใครโอ้โหคอตาคุต้า ว่าอยู่ทำไมมันเอาเรื่องจัดเลย <laughs> แล้วเบลลิงแฮมมาที่คลียร์เอ็มบัปเป้สวยครับปุโย เนเวตจ่ายมาที่ยอนครับได้ช่องมาแล้วครับผมลูกุลิตโอ้โหไม่ถึงลูมันเก้นะครับ เอายังไงเอ่ย <laughs> ยังดีที่เป็นฝั่งเขานะที่อยู่ตรงนั้นนะ ไม่งั้นนี่มีโอกาสได้ซัดแน่นอนนะครับ เอ็มบัปเป้คืนมา ซาคาเรียแทงมาที่เอ็มบัปเป้ครับผมฝั่งที่ลูมิเก้โอ้โหจังหวะนี้ แล้วเขาโตกลับมา เอ็มบัปเป้ลำเลียงบอลขึ้นมาแล้วเจอมาได้นี่ ออกไหมโอ้โหไม่เหลือครับ เอาแต่ว่าเราได้เตะจากหน้าประตูขึ้นไปนะครับ ทำดีมากมาได้นี่ โชคดีไปครับ เนตเวดยกมาที่กุลิต ยังไง เอาจ่ายมาไม่ดีอย่างนี้ โดนนะ ไปทำชิ่งสวย เฮ้ยเอามาได้ปาดไปเรียบร้อยเอ็มบัปเป้ครับผม มาได้ไงก่อนเมื่อกี้ ดูฮะทำชิ่งจนเขาหลงนะครับ สวยครับเอาแต่ว่าคู่แข่งกดออกไปแล้วครับทุกคน น่าจะสู้ไม่ได้อะโหถ้าเป็นผมนะผมเปลี่ยนแผนสู้แล้วนะครับแต่ว่าเขาไม่ยอมเปลี่ยนอ่ะเขาฝืนเล่นนะครับ เห็นจากคลิปที่แล้วผมป่ะที่ผมเปลี่ยนแผนแล้วก็สู้อ่ะยังกลับมาเสมอเฉยนะครับผมไม่ยอมเสียแต้มง่ายๆนะ <laughs> จนกว่าจะแบบว่าสู้สุดฝีมือแล้วสู้ไม่ได้อย่างนั้นอ่ะอันนั้นถึงจะยอมนะครับ โอเคครับทุกคนคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับคนไหนที่อยากจะลองในแผนนี้ก็สามารถลองไปจัดตามได้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย